สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำโครงงานเรื่องการทำถ่านอัดแท่งจากแกลบเป็นการนำสูตรเหลือใช้ทางการเกษตรมาเพิ่มมูลค่าและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ที่มาของโครงงานเนี้ครับเกิดจากการที่เราเห็นว่าแกลบเป็นสิ่งที่เหลือทิ้งจำนวนมากจากโรงสีข้าวชุมชน เราจึงเปลี่ยนของที่ดูไม่มีมูลค่าเหล่านี้ให้กลายเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้แทนถ่านไม้ เพื่อลดการตัดไม้ทำลายป่าและประหยัดต้นทุนครับผม
วัตถุประสงค์นะคะสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานนี้มี สอง ข้อหลักๆค่ะ คือ หนึ่ง เพื่อสร้างถ่านที่ใช้งานและเก็บรักษาได้ง่าย ประหยัดและเก็บรักษาได้นานค่ะ สอง เพื่อนำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ
อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองครั้งนี้ประกอบด้วย หนึ่ง แกลบ สอง แป้งมันสำปะหลัง สาม น้ำเปล่า สี่ ภาชนะสำหรับผสมวัตถุดิบ และ ห้า เครื่องอัดก้อนค่ะ
ขั้นตอนและวิธีการทำส่วนที่หนึ่ง นำแกลบไปอบให้เป็นถ่านก่อนครับ จากนั้นเราจะใช้ถ่านแกลบปริมาณ สิบ กิโลกรัมมาผสมกับแป้งมันสำปะหลัง หนึ่ง กิโลกรัม
วิธีการทดลองส่วนที่สอง ต่อมาเติมน้ำเปล่าลงไป สาม ลิตร ผสมคลุกเคล้าเข้ากันให้ดี แล้วนำไปเครื่องอัดก้อน หลังจากนั้นนำไปตากแดดให้สนิท เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ถ่านอัดก้อนจากแกลบพร้อมใช้งานครับ
สรุปนะครับ การนำแกลบมาทำถ่านอัดแท่ง ทำให้เราได้ มีเชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพ สะดวกต่อการใช้งาน และที่สำคัญเป็นการลดขยะในชุมชน และเป็นการทดแทนไม้ฟืน ได้เป็นอย่างดี พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ